กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN กันครับอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูนำอุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บดินโคลนถล่มทับร่างที่บริเวณปากซอยเอกมัยซอย 2 ถนนสุขุมวิทกรุงเทพมหานครในที่เกิดเหตุพบการก่อสร้างปรับปรุงพื้นผิวถนนระหว่างเกิดเหตุคนงานได้ลงไปขุดเจาะใต้ผิวถนนทำให้ดินโคลนเกิดการทรุดตัวถล่มลงทับ2คนงานชาวเมียนมาซึ่งถูกทับร่างอยู่บริเวณที่เกิดเหตุดังกล่าวเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บขึ้นมาได้1รายมอบให้ทีมกู้ชีพโรงพยาบาลจุฬานำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนส่วนรายที่2กู้ภัยตรวจสอบพบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุอาสากู้ภัยใช้เครื่องมือขุดหลุมที่มีความลึกกว่า3เมตรอย่างระมัดระวังเพื่อนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมามอบให้ตำรวจและแพทย์เวรทำการชันสูตรพลิกศพสำหรับสาเหตุของการเกิดเหตุในครั้งนี้ต้องรอผลการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก่อนถึงจะสรุปสาเหตุได้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญผู้คุมงานและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดไปสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งทีมงานบ้านหลวงบุญนำโดยนายธนวินวัชระวรสกุลหัวหน้าจุดสำราญราษฎร์เดินหน้าจัดโครงการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ณ สถานที่ทางหลวงทับกวางโดยใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรคผสมแอลกอฮอล์ 100% ด้วยเครื่องฉีดพ่นจำนวน 4 เครื่องให้กับรถพยาบาลรถกู้ชีพกู้ภัยของอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งจังหวัดสระบุรีจำนวน 40 คันโดยเข้าทำการฉีดพ่นฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ในขณะที่อาสาสมัครออกปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของศูนย์สั่งการให้ไปรับผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บซึ่งเสี่ยงต่อการติดเชื้อโดยที่เราไม่รู้เลยว่าผู้ป่วยนั้นจะติดเชื้อหรือไม่นอกจากอาสาสมัครจะสวมใส่ชุดป้องกันตนเองใส่หน้ากากป้องกันก็จะต้องทำการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบนยานพาหนะให้ปราศจากเชื้อโรคทุกครั้งหลังรับผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ให้กับประชาชนและอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยได้รับความปลอดภัยได้ระดับหนึ่งด้วย กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN ได้ใหม่ในช่วงต่อไปครับ